สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว หลังจากที่เป็นวัยรุ่นสองขีด ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติค่ะ เป็นวัยรุ่นหนึ่งขีดแล้ว ก็มี เอฟ ซี บอกว่าให้มาแชร์ประสบการณ์หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ก็เลยมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์ของการเป็นวัยรุ่นสองขีดนะคะ ก็เอายังไงดีล่ะ ถามว่าปกติหรือยัง ก็ถ้าถามว่าเรื่องมีเชื้อหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าเราตรวจแล้วมันเป็นขีดเดียวเนาะ แต่ถามถึงอาการนะคะ ตอนนี้ก็ยังปวดหัวบ้างเป็นบางวัน ที่สำคัญคือยังไอตลอด <laughs> ไอก็คือมันระคายคอเนาะ รู้สึกว่าเหมือนมันคันคอนะคะ แล้วมันก็จะไอเป็นระยะ ทั้งๆที่ปกติตอนนี้นะคะ ก็คือไม่ได้กินน้ำเย็นเลย กินแต่น้ำอุ่นทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนเนาะ ก็ยังมีอาการไออยู่นะคะ แล้วเราก็อมลูกอมช่วยเนาะ ปกติก็จะอมกำกิ๊กเพียงนะคะ ไอซองเหลืองๆเนาะ ก็เป็นยาอมชนิดเดียวนะคะ ที่เราอมแล้วเรารู้สึกว่ามันดีก็คือไม่ไอเลย ช่วยได้ อมหมดไป สองสาม กล่องแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยลองตัวใหม่นะคะ ก็เลยลองตัวนี้ ลิโคล่า ก็หวานๆหน่อยก็โอเค ก็ลองอมดูนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียเนาะของการที่เราเป็นวัยรุ่นสองขีดนะคะ ถามว่าข้อดีเนาะ ที่สำคัญเลย คือผอม <laughs> น้ำหนักลง จากการที่เรา เขาเรียกยังไงดีคะ คือเรา เราทานไม่ค่อยได้เนาะ คือ เออ เราก็ลืมนะคะว่า ว่าตอนที่เราเป็นเนาะ เรารับรู้รสชาติอะไรไหม แต่ก็คือมันเหมือนไม่หิว ไม่อยากกิน กินอะไรก็กินไม่ค่อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งปกติก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนลิ้นจระเข้เนาะ คือกินอะไรก็ได้ อะไรก็อร่อย กลายเป็นเหมือนกับว่า มัน มันไม่อยากกินนะคะ มันกินไม่ลง น้ำหนักก็เลยลดไป นิดหน่อยประมาณ สองโล สองสามโลอะค่ะ ส่วนเรื่อง ข้อดีอย่างอื่นเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ชีวิต ครั้งแรก ที่เราอ่าโอเคเราได้เราติดละโควิดแต่ถามว่า โชคดีตรงที่ว่าเรามาติดตอนที่เชื้อเขา เรียกไงคะเชื้อ เชื้อเขาเป็นเชื้อที่ไม่รุนแรงเนาะ ก็เป็นเชื้อที่เหมือนเราเป็นไข้ธรรมดาจริงๆนะคะอย่างที่เคยทำคลิปไปว่า เราเข้าใจว่าตัวเองเป็นเป็นไข้เป็นไข้แดด เราก็กินยาแก้ปวดหัว กินยาลดไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแค่นั้น แล้วก็การเป็นโควิดครั้งนี้เนาะเราก็ ไม่ได้ ไม่ได้ไปกินยาฟาวิหรือยาอะไรเลยที่เกี่ยวกับโควิดนะคะเพราะว่า มันเหมือนกับ ตอนที่เราเป็นหนักๆอ่ะเราเข้าใจว่าเราเป็นไข้ แล้วเราก็กินแต่ยาลดไข้กินแต่ยาอะไรไปแล้วแล้วตอนที่เราไปตรวจ ซึ่งตอนที่เป็นหนักนะคือคือวันที่สี่วันที่ห้าเนาะ มาตรวจทีมาตรวจมาตรวจโควิดก็คือวันที่แปด เพื่อนเพื่อนที่ว่าเพื่อนมาเยี่ยมแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนติดโควิดเนาะเราก็เลยเอองั้นเราก็ลองตรวจดูก็คือก็เลยกลายเป็นว่าวันที่แปดเรามาตรวจ ซึ่งตอนนั้นคืออาการเราปกติมากแล้วอาการคือไม่มีไข้ เอ่อไม่ได้มีไข้หนักก็คือเป็นไข้ธรรมดานิดหน่อย <coughs> เป็นไข้ธรรม <coughs> เป็นไข้ธรรมดานะคะแล้วก็ ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปรับยาโควิดอะไรเลย ก็เลยไม่ได้กินยา แต่ตอนนี้ก็ ก็สั่งยามาสต็อกไว้แล้วล่ะค่ะยาที่เกี่ยวกับการกินตอนเราเป็นโควิดเนาะเพื่อที่แบบว่าที่จะได้ไม่เป็นลองโควิดนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คิดว่ากินเข้าไปก็คงไม่ได้ทันไม่ทันแล้วก็คงไม่ได้ช่วยอะไร ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเป็นโควิดเนาะก็ เหมือนได้พักผ่อน ได้พักผ่อนจริงๆก็คือเราจะเหมือนกับว่า ไม่มี ไม่มีแรงไม่มี เขาเรียกยังไงดีเหมือน ไม่มีกำลังใจที่จะที่จะทำอะไรนะคะก็คืออยากแต่จะนอนทั้งวันเหมือนกับได้การพักผ่อนจริงๆส่วนข้อ ข้อเสียเหรอ ก็รำคาญนิดหน่อยเรื่องเรื่องไออะค่ะ เรื่องเรายังไออยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ การเป็นลองโควิด สำหรับตัวเองก็คือ ปกติเป็นไทรอยด์อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะเหนื่อยง่ายอยู่แล้ว แล้วการที่เราจะเป็นลองโควิดแล้วบอกว่าเหนื่อยง่ายก็เลยแบบว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยง่ายขนาดไหนเพราะปกติก็เหนื่อยง่ายอยู่แล้ว อาการลองโควิดอย่างอื่นก็ คิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าเป็นอะไรบ้าง แต่ นี่แหละ ตอนนี้ที่รู้รู้แน่ๆก็คือยังไออยู่ยังเหมือนกับว่า เหมือนทำให้เรารู้สึกรำคาญนิดหน่อยนะคะ ที่เกี่ยวกับว่า สักพักนึงก็จะไอ สักพักนึงก็จะไออะไรอย่างเงี้ย <coughs> ซึ่งปกติก่อนหน้านี้เป็นคนที่จะระวังตัวเองเรื่อง เรื่องการเป็นไข้เรื่องการไออยู่แล้วนะคะ คือ ถ้ารู้ว่าจะเป็นไข้แล้วไอเนี่ย เจ็บคอเมื่อไหร่เราก็จะรีบกินยา กินยาเขาเรียกยาฆ่าเชื้อเนาะ เข้าไปตลอดอยู่แล้ว เพื่อที่ว่าให้ตัวเองไอน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นไข้แล้วไอเนาะ ด้วยประสบการณ์ก็คือมันจะไอนานมาก แล้วเราหงุดหงิดตัวเองนะคะ เรารำคาญตัวเองเนาะ ก็ อัปเดตคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ การเป็นโควิดเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะว่าจริงๆเป็นโควิดสมัยนี้เนาะ ก็ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายอย่างที่คิดนะคะ ก็เราก็กินยาตามอาการได้ ส่วนถ้าใครอยากจะเหมือนกับว่าเซฟตัวเอง อีกหน่อย ก็อาจจะกินพวกยาเกี่ยวกับโรคโควิดเนาะ ยาเกี่ยวกับ เราจำชื่อไม่ได้เนาะ แต่จริงๆก็ ก็ ก็ ก็สั่งซื้อไปแล้วอะค่ะ ว่าเอามาสต็อกไว้ ซึ่งตอนนี้เราก็จะต้องอาจจะต้องอยู่กับโควิดอีกนาน ก็ มีติดบ้านไว้หน่อยก็ดีนะคะ ตอนนี้ก็คร่าวๆเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่ เป็นห่วงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็สบายใจได้แล้วว่า โอเค ดีขึ้นแล้ว แล้วก็จะเริ่มทยอยทำคลิปเนาะ ส่วนใครที่ คิดว่า เอ่อ อยากจะมาเยี่ยมที่สวนนะคะ ก็ เชิญได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับ จริงๆก็ยินดีต้อนรับตลอดล่ะ เพราะว่า ตัวเองติดโควิดเนาะ แต่ว่าคุณโรจน์นะคะ ไม่ได้ติด คือตรวจคุณโรจน์สองรอบแล้ว ก็คือพอเราเป็นปุ๊บ เราก็ เราก็ตรวจจับ เราก็คุณ คุณ คุณโรจน์ก็ตรวจเนาะ พอสัก สามสี่ วัน สี่ห้า วัน ก็ลองตรวจใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วล่าสุดนี้ก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่เป็นสักรอบนะคะ ส่วนตัวเองก็ตอนนี้ก็เหลือขีดเดียวแล้ว ก็อยากให้สบายใจได้นะคะ ถ้าเกิดใครจะมาที่สวนก็ ผ่านพ้นช่วงที่เขาเรียกไงดี ช่วงแพร่เชื้อเนาะ <laughs> ช่วงแบ่งปัน สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็เหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ